สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประเพณีท้องถิ่นที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพิ่งจัดไปไม่นานนี้เองเรียกว่าพิธีแซนโดนตาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย พิธีนี้มันไม่ใช่แค่พิธีกรรมเฉยๆนะคะ แต่เหมือนจะสะท้อนเรื่องจิตวิญญาณ ความผูกพันของชุมชนด้วย วันนี้เราก็เลยอยากจะมาสำรวจทำความเข้าใจเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่
ใช่ครับ คือตามข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ย พิธีแซนโดนตาเนี่ยบางทีอาจจะมีชื่อเรียกต่างกันไปบ้างนะครับ ในแต่ละที่ แต่ว่าแก่นหลักๆเลยก็คือ เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษครับ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่เสียไปแล้ว แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน แล้วก็ควบคู่กันไปกับการบูชาพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่เชื่อว่าดูแลชุมชนอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะงั้นวัตถุประสงค์หลักๆ ก็เลยมี 2 ส่วนชัดๆ เลย คือ 1. แสดงความกตัญญูต่อคนที่จากไป อันนี้เป็นเรื่องสำคัญในวัฒนธรรมเราอยู่แล้วนะครับ กับอีกด้านก็คือการขอพร ขอความคุ้มครอง ให้ท่านช่วยดูแลลูกหลาน อะไรแบบนี้ครับ ให้อยู่ดีมีสุขทำมาค้าขึ้น
ค่ะ แล้วจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ งานที่เราจะคุยกันเจาะจงลงไปก็คือที่ชุมชนบ้านยางบ่ออี หมู่ 10 ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
จัดไปเมื่อ 21 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานี้เอง จุดที่น่าสนใจมากในข้อมูลที่ได้มานะคะ คือเขาเน้นเลยว่าเป็นงานที่ชุมชนบ้านยางบ่ออี ร่วมกันจัดพิธี มันไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งแล้วนะคะ แบบนี้
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ การที่ชุมชนเป็นหลักในการจัดเนี่ย มันบอกเลยว่าประเพณีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเหมือนกลไกของสังคมอย่างหนึ่งเลย คือทำหน้าที่สร้างความเป็นพวกเราของคนในชุมชน การมาร่วมมือกันเตรียมงานเนี่ยตั้งแต่ของไหว้จัดที่ทางจนถึงเข้าร่วมพิธีเอง ทั้งหมดนี่มันช่วยสร้างความสัมพันธ์ความสามัคคีในชุมชนได้จริง ๆ ครับ
แล้วถ้าพูดถึงคนที่มาร่วมงานล่ะคะ นอกจากชาวบ้านในชุมชนแล้ว ข้อมูลบอกว่ามีคนนอกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีบุคคลสำคัญระดับท้องถิ่นมาด้วย คือท่านนายอำเภอชุมพลบุรีคุณสมชัยจันอินมาเป็นประธานเปิดงานเองเลยนะคะ
ครับผม
ขันด้วยเหมือนกันนะคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ มันสะท้อนได้หลายอย่างเลย การที่ผู้บริหารระดับสูงอย่างนายอำเภอหรือนายกอบตมาร่วมงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่มาตามธรรมเนียมนะผมว่า แต่มันเป็นการให้สถานะหรือความสำคัญกับประเพณีท้องถิ่นนี้อย่างเป็นทางการเลย อาจจะมองว่าเป็นการสนับสนุนเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมก็ได้ครับ หรืออาจจะมองว่าประเพณีนี้มันมีบทบาทช่วยให้ชุมชนสงบเรียบร้อยเป็นปึกแผ่น ซึ่งอะแฮมก็เป็นเป้าหมายของการบริหารท้องถิ่นอยู่แล้ว มันเหมือนเป็นการผสมผสานกันครับ ระหว่างพลังจากชาวบ้านกับการยอมรับจากโครงสร้างอำนาจ
อ๋อ เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจดีค่ะ แล้วนอกจากการมีส่วนร่วมของภาครัฐแล้วเนี่ย ข้อมูลยังบอกอีกว่ามีพ่อค้าและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมอย่างคึกคักด้วยคำว่าคึกคักนี่พอจะนึกภาพออกเลยนะคะ คงไม่ได้มีแต่ความขรึมขรึมขลังขลังอย่างเดียว แต่มีความเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาของผู้คนหลาย ๆ กลุ่มมารวมกัน
ใช่ครับ บรรยากาศที่ว่าคึกคักเนี่ยก็น่าจะมาจากหลายหลายอย่างรวมกันนะครับ ทั้งเรื่องความศรัทธา ความตั้งใจจะมาทำบุญให้บรรพบุรุษ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดึงคนให้มารวมกัน หรือแม้แต่ตัวงานเองที่อาจจะมีกิจกรรมอื่น ๆ ด้วย ซึ่งข้อมูลก็บอกเราจริง ๆ นะครับว่ามีกิจกรรมอื่นนอกเหนือจากพิธีหลักด้วย
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลบอกว่ามีกิจกรรมเด่นอย่างหนึ่งคือ มีการแสดงรำถวายด้วยค่ะ โดยน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนยางบ่ออีวิทยาคาร อันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า งานนี้มีมิติทางศิลปะวัฒนธรรมเข้ามาด้วย ไม่ใช่แค่พิธีรีตองอย่างเดียว การที่ให้เด็กๆ เยาวชนมาร่วมแสดงแบบนี้ก็น่าจะมีความหมายอะไรแฝงอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การแสดงรำถวายในบริบทพิธีกรรมแบบนี้นะครับ มีความหมายสำคัญหลายอย่างเลย อย่างแรกสุดเลยก็คือเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่งานนี้อุทิศให้ การใช้ศิลปะการร่ายรำที่สวยงาม อ่อนช้อย ก็เหมือนเป็นการถวายสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีให้อะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองการให้นักเรียนซึ่งก็คือคนรุ่นใหม่ มารำถวายเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของการสืบทอดประเพณีจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับ เป็นการปลูกฝังให้เด็กๆ เห็นค่า เห็นความผูกพันกับวัฒนธรรมของตัวเอง และก็สุดท้าย การแสดงพวกนี้ก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้มันผ่อนคลายขึ้นด้วยทำให้งานมีสีสัน น่าสนใจ ดึงดูดคนให้มาร่วมงานได้มากขึ้นครับ
แล้วคำบรรยายบรรยากาศในข้อมูลที่เขาบอกว่า งานนี้เต็มไปด้วยความสุข ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความอิ่มเอมใจล่ะคะ มันเชื่อมโยงกับกิจกรรมอย่างรำถวาย แล้วก็วัตถุประสงค์หลักของพิธีได้ยังไงบ้างคะ ดูเหมือนเป็นผลลัพธ์ทางใจที่สำคัญมากเลยนะ
ครับ เป็นการเชื่อมโยงที่สำคัญมาก ๆ ครับคำว่าได้ทั้งบุญเนี่ยก็ชี้ไปที่แก่นความเชื่อเลยคือการทำบุญให้บรรพบุรุษ ส่วนความสุขกับความอิ่มเอมใจเนี่ยมันเป็นผลทางใจที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้ทำสิ่งที่ดีงามตามความเชื่อของเรานะครับ การได้แสดงความกตัญญู การได้เชื่อมโยงกับรากเหง้าตัวเอง การได้อยู่กับคนในชุมชนที่คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน แล้วพอมีบรรยากาศการเฉลิมฉลอง มีการแสดงสวยๆงามๆอย่างรำถวาย มันก็ยิ่งเสริมความรู้สึกดีๆ พวกนี้ให้ชัดขึ้นไปอีก มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าพิธีกรรมเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องความเชื่อที่จับต้องยากๆนะ แต่มันส่งผลต่ออารมณ์ ความรู้สึกผูกพันของผู้เข้าร่วมจริง ๆ
ถ้าอย่างนั้นลองมองลึกลงไปอีกนิดนึงค่ะ ในข้อมูลมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเครื่องเซ่นไหว้ หรือว่าลำดับขั้นตอนของพิธีบ้างไหมคะ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจความหมายของการระลึกถึง แล้วก็ขอพรได้ชัดขึ้นอีก
เซ่นไหว้ต่างๆ มักจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อยู่แล้วครับ อย่างเช่นพวกอาหารคาวหวานต่างๆ ที่เชื่อว่าบรรพบุรุษท่านเคยชอบ หรือผลไม้ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ขนมบางอย่างก็อาจจะหมายถึงความเจริญความหวานชื่นในชีวิตอะไรทำนองนั้นครับ การจัดวางการกล่าวคำอัญเชิญลำดับขั้นตอนต่างๆ เนี่ย ทั้งหมดก็เป็นการแสดงความเคารพ ความตั้งใจที่จะเชื่อมต่อกับโลกของบรรพบุรุษ การที่ทั้งชุมชนมาร่วมกันทำสิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไปนะครับ แต่เป็นการยืนยันถึงความเชื่อร่วมกัน แล้วก็ความปรารถนาร่วมกัน ที่อยากให้บรรพบุรุษได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็กลับมาคุ้มครองพวกเขา
อ๋อ พอจะนึกภาพออกค่ะ แสดงว่าทุกอย่างในพิธีเลยตั้งแต่คนเข้าร่วม กิจกรรมไปจนถึงของไหว้ต่างๆ ถึงแม้เราจะไม่มีรายละเอียดมากนัก ก็ล้วนทำงานไปด้วยกันเพื่อเป้าหมายหลักของงาน คือเหมือนสร้างสะพานเชื่อมระหว่างคนเป็นกับคนตาย ระหว่างปัจจุบันกับอดีต แล้วก็ระหว่างตัวเรากับชุมชนด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วสะพานที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะครับ คือส่งความระลึกถึงไปหาท่านอย่างเดียว แต่มันยังมีความคาดหวังว่าจะได้รับพร ได้รับความคุ้มครองกลับมาด้วย อันนี้เป็นลักษณะสำคัญเลยของพิธีบูชาบรรพบุรุษในหลาย ๆ วัฒนธรรม คือมันมีความสัมพันธ์แบบแลกเปลี่ยนกันอยู่นะครับ reciprocity นะครับ เราแสดงความกตัญญูดูแลเซ่นไหว้ท่าน แล้วเราก็หวังว่าท่านจะเมตตา ช่วยให้ชีวิตเราชุมชนเรา มีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยอะไรแบบนี้ครับ
การที่พิธีนี้ยังคงจัดกันอยู่เรื่อยๆ โดยที่ชุมชนก็ร่วมมือกัน แล้วก็มีหน่วยงานท้องถิ่นสนับสนุนด้วย รวมถึงมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมผ่านการแสดงต่างๆ ด้วยเนี่ยค่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังหรือว่าความสามารถในการปรับตัวของประเพณีนี้ในยุคปัจจุบันมั้งค่ะ
ครับ มันบอกเราว่าประเพณีแซนโดนตาในบริบทของชุมชนบ้านยางบ่ออีเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ครับ ยังมีความหมายต่อผู้คน ไม่ใช่แค่ของเก่าที่ทำตามกันไปเฉยๆ การที่ชุมชนยังร่วมกันจัดเนี่ยแสดงว่าพวกเขายังเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญของมันอยู่ อาจจะในแง่เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นตัวสร้างความสามัคคี หรือเป็นเครื่องยืนยันตัวตนของชุมชน การมีส่วนร่วมของภาครัฐก็อาจจะช่วยเสริมให้ประเพณีนี้มันยั่งยืนต่อไปได้นะครับ ทั้งเรื่องงบประมาณหรือการช่วยประชาสัมพันธ์ ส่วนการดึงเยาวชนเข้ามาก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตเลยครับ เพื่อให้ประเพณีนี้มันไม่หายไปพร้อมกับคนรุ่นเก่า
แล้วถ้ามองในภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา แก่นสำคัญที่เราพอจะสกัดออกมาได้เกี่ยวกับพิธีแซนโดนตาที่บ้านยาง